เอ่อ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อน ๆ ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ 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 วันนี้นะครับพวกเรานะครับ Chip and Dale นะครับ Rescue Ranger
ครับผม
Disney Plus
ใน Disney Plus ครับ Original Content ของ Disney Plus ซึ่งโคตร Indie หนังโคตร Indie เลยครับผมอะ ผมไม่รู้เลยว่ามีอะ จนกระทั่งพี่บิ๊กบอกว่า เฮ้ย เฮ้ย ต้องดูอะ มัน มันเจ๋ง อย่างเงี้ย ผมก็เอา เอาก็ได้ ดูก็ได้ <chuckles> อันนี้ อันนี้ลองดู ดูแบบ ว่าแบบ Chip and Dale นี่มันอันนี้นี่หว่า ที่มันเป็นแบบ ไอ้นั่นเนาะ ที่ ที่คนจะรู้จักก็คือที่มันออกเป็น Short Animation อะ ใช่ไหม ที่ร้องเพลง
เออ
ร้องเพลง Chip and Dale เนี่ย
ตอนพวก
สองพี่น้องนั่นน่ะ ใครครองไม่ครอง
ใช่ เป็น อ เป็นพวกตอนสั้น ๆ นะที่แบบดังมากในเมืองไทยในช่วงเนี้ย ส่วน
โอ้โฮโคตรดัง
Chip and Dale ใช่ มัน มันน่าจะ คนน่าจะได้ดูอาจ <tsk> ไม่รู้สมัยก่อนอะ ส สมัยช่อง เจ็ด ตอนเช้าไม่รู้ว่ามี Chip and น่าจะมีมาบ้างนะ อืม น่า น่าจะแบบผ่านตากันมาบ้างในแบบเด็กยุค เก้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ไม่ใช่ เก้าศูนย์ เออ เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแปดเก้า อะครับ ไอ้ เป็น เอ่อ เป็นซีรีส์เนาะ ซีรีส์ฉายทางโทรทัศน์ประมาณ
อ๋อใช่ซีรีส์มันเก่า
ตอนละ ตอนละ สามสิบ นาทีประมาณนั้นน่ะ นั่นแหละ
ใช่
โอ้โฮ หนึ่งเก้าแปดเก้า ยังไม่เกิดเลยครับผมแบบพ่อแม่แต่งงานกัน
<chuckles> ยังไม่เกิดเลยอะ
ยังไม่แต่งงานกันเลยอะ โอ้โฮ ไม่รู้จีบกันหรือยังช่วงนั้นแบบ โอ้โฮ มันค่อนข้าง ค่อนข้างแบบไกลตัวมาก ๆ <chuckles>
หนึ่งเก้าแปดเก้า จริง ๆ พ่อแม่ฉันน่าจะเจอกันแล้ว นั่นแหละ ก็ถือว่า ถือว่าค่อนข้างจะเก่าแล้วล่ะ แล้วก็เนี่ย ทีนี้เขาบอกในหนังเลย ในปกเลยว่ามันไม่ใช่การ Reboot นะ แต่มันคือการ comeback ซึ่งอันเนี้ย เฮ้ย แค่เห็น visual ข้างหน้าเนี่ย แค่เห็นภาพโปสเตอร์แบบอิหยังวะ แล้วแบบ เฮ้ย เทคนิค ทู ดี กับ ทรี ดี มันมาอยู่ในซีรีส์เดียวกัน
ใช่ อิหยัง อิหยังกับความ ความอิน ความ ความหลุดโลกของมันนะ ความเซอร์ของมันที่แบบ
เออ
เฮ้ย ตัวหนึ่งเป็น ทู ดี ตัวหนึ่ง ทรี ดี นี่ What happened ใช่ไหม
ใช่
มัน มัน มันจะ มันจะสื่ออะไรดีกว่า เดี๋ยวเราไป ไปดูในหนังนะ พอ พอดูจริง ๆ มันกลายเป็นหนังแบบ หนัง ต้องเรียกว่าหนังแนวเฉพาะกลุ่มนะ เฉพาะกลุ่มมาก ๆ มันจะเป็นหนังที่หยอกล้อ หนังของเครือ Disney เองอะ เหมือน แล้วนำมาเสนอในมุมมืดที่ ที่แบบโต โตกว่าหนังทั่วไปอะเนาะ โตกว่าหนังตลาดทั่วไป มันจะ น ถูกนำเสนอในแง่สะท้อน สะท้อนตัวเองอะ <chuckles> ว่างั้น
อืม
<laughs> เล่น แบบเล่นตัวเองอะ หนังแนวเล่นตัวเองอะ เหมือน อารมณ์เหมือน Into the Woods อะ ที่ Johnny Depp เล่นอะ จำได้ไหม?
เออ กูไม่ได้ดูเลย
เออ ประมาณนั้นน่ะ ที่เป็นหนัง หนังล้อขนบตัวเองอะ ที่ออกแนว
อา
เอ่อ ต้อง ต้องอันนี้นิดหนึ่ง ต้อง อือ เหมาะกับผู้ใหญ่หน่อย Chip 'n Dale อะไม่
อืม
ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่าขนาดนั้นนะ สำหรับเราอะ แบบ มัน มันไม่ ไม่ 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 ไม่เหมาะกับเด็กเลยว่ะ อย่างงี้เลยอะ พูดตรงนี้เลยนะครับว่า หนังเรื่องนี้นี่ น้อง ๆ หนู ๆ อย่าหา หามาดูนะครับ <chuckles> มัน
เป็นเรต
เอาจริง ๆ มันไม่เหมาะกับเด็กเนาะ
มันเป็นเรต พี จี เหมือนกันนะ แต่ว่า
เฮ้ย พี จี เหรอเนี่ย แบบ โอ้โฮ <chuckles>
แต่มันโตหน่อยอะ
ถึงแม้นะ ในเรื่องมันจะมีความ
ผู้ปกครอง
ในเรื่องมันจะพยายามสื่อ
ครับ
สื่อให้มันดูน่ารักอะ แต่จริง ๆ น มันแบบ โอ้โฮ มันสื่อโคตรเถื่อนอะ
ใช่
มันโคตรเถื่อนเลยจริง ๆ มันเถื่อนมากอะ
มัน
เนื้อหาที่มันซ่อนในความน่ารักที่มันสื่อไปให้มันดูน่ารัก
ใช้ได้
แต่ แต่ ผ เนื้อหาจริง ๆ ความหมายจริง ๆ มัน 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 มันโสมม มันระยำมากเลยนะ <chuckles>
<laughs> ใช้คำได้
<chuckles>
ได้โดนพอสมควรเลย
เออ มัน มันไม่เหมาะกับเด็กอะ จริง ๆ ฉะนั้นใครที่คิดจะเปิดให้ลูกดู อย่า คิดก่อน <chuckles> คิดดี ๆ ก่อน <chuckles>
เออ
ไตร่ตรองสักนิดนะครับ
ก็ประ ประกบนิดหนึ่งผมว่า อืม เนื้อหาค่อนข้างจะผู้ใหญ่ประมาณหนึ่ง ใน ในเรื่องของมุกตลก บาง บาง บางมุกด้วย แล้วก็เนื้อหาจริง ๆ มันก็ คนโต ๆ หน่อยจะดูแล้วจะรู้สึกมากเหมือนกัน อืม
เก็ตเลย ดู ต้องโตหน่อย ต้องมีอายุแล้ว แล้วจะเก็ตอะ ต้อง สิบแปด บวกอะเรื่องเนี้ย สิบห้า ก็ได้ อะ สิบห้า ดีกว่า
สิบห้า ดีกว่า อืม
สิบห้า กำลังดี ไม่ ไม่ ไม่ขนาดว่าแบบ โอ้โฮ ระยำเหมือนแบบ Sausage Party ไม่ขนาดนั้นเนาะ มันจะเป็นแบบ
<chuckles> ยก ยกมาแบบโหด ๆ ทั้งนั้น
มันจะเป็นแบบหนัง โอ้โฮ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ก็เขาคงรู้แหละว่า ว่า เหมือน เหมือนเขาหาช่องให้ Chip กับ Dale อะว่า ว่าลงตรงไหนดีวะ อย่างเงี้ย สรุปกลายเป็นลงแบบ กลายเป็นหนัง Film Noir ไปเลยอะ กลายเป็นหนังสืบสวน Film Noir ไปเลย หนังเรื่องนี้ ใครยังไม่รู้แนวหนังเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้เป็นแนว Film Noir สืบสวนสอบสวนนะครับผม เป็นแนวนักสืบ
เป็น
Film Noir สุด
ใช่
ๆ ด้วย <chuckles>
มัน มันมีกลิ่น Film Noir สูง และเป็น แอดเวนเชอร์ ก็ได้ แล้วก็เป็นแบบพวกแบบ อย่างแน่นอนมันคือ คอเมดี นำแน่ ๆ แหละ แต่ที่บอกมันมีกลิ่นสืบสวนได้สนุกมาก
เอาจริงไม่รู้สึกขำเลยนะ <chuckles> จริง
เฮ้ย ฉันขำหลายมุกเลยนะเว้ย
ไม่ได้รู้สึก
<chuckles> เหรอ?
มันมันขำในแง่ที่ว่าแบบ สิ่งที่ สิ่งที่เขา ครีเอต อะ แต่ว่าไม่ได้ขำในมุกเท่าไร เอาจริง ๆ นะ
อืม
ขำที่เขา ครีเอต แบบ ถึง ค แบบเหตุการณ์ระยำไง เขาก็ ครีเอต ให้มันดูน่ารักอะ <chuckles> แบบ ใช่ไหม
อืม
เราไปเร็ว ๆ กันเลยดีกว่านะครับผม Chip and Dale นะครับ ก็อย่างที่ เอ่อ บิ๊กว่าไว้ก็คือเหมือนแต่ก่อนก็ค่อนข้างดังเนาะ ค่อนข้างเป็น เป็นทีวีซีรีส์ด้วย แล้วก็ แต่ตัวละครนี้มีมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่สาม นะรู้สึก แบบเป็นตัวละครที่อาจจะไปโผล่ในการ์ตูนต่าง
ใช่
ๆ เป็นแบบนิดหนึ่ง อาจจะมีซีรีส์ของตัวเองไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จริง ๆ เพราะว่า ก็ไม่ ก็ไม่รู้จัก มารู้จักก็เพลงสองพี่น้องเนี่ยแหละ แล้วก็ <chuckles> แล้วก็ แล้วก็หนังเรื่องนี้นะครับ ก็ เอ่อ ในเรื่องเขาจะปูกันว่า Chip and Dale นี่เป็น เป็นละครซีรีส์เนาะ ซีรีส์ในยุค เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแปดเก้า
อืม ใช่
แล้วก็เป็นยุคที่
ใช่
อันนี้เนาะ เป็นยุคที่แบบตัว Chip กับตัว Dale นี่โด่งดังมาก โด่งดังแบบสุด ๆ ไปเลย แล้ว แต่ก็ต้องเท้าความนิดหนึ่งถึงความ ความ ความกาวในเรื่องเนี้ยเนาะ ความกาวในเรื่องนี้ก็คือว่า ตัวการ์ตูนทุกตัวมีชีวิตอยู่ร่วมกันกับมนุษย์มาตั้งแต่ต้น ใช่ไหม ตัวละครทุก
ใช่
ตัวละครที่เป็นจะ ซี จี จะเป็น ทู ดี ทรี ดี อะไรก็แล้วแต่ เป็นลายเส้น หรืออะไรก็ตามแต่ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกับมนุษย์มาตั้งแต่ มา มาตลอดเนาะ
อา
ในเรื่องนิยามอย่างนั้น ฉะนั้นสถานะตัว Chip และตัว Dale ในเรื่องก็คือ ไอ้เหตุการณ์ ที วีซีรีส์ หนึ่งเก้าแปดเก้า ทั้งหมดก็คือเป็น เป็นแค่การแสดง ที่ตัว Chip และตัว Dale เอ่อ เซ็นสัญญากับฮอลลีวูดแล้วไปเล่น ถูกไหม
ใช่
มัน มันก็ถูกนำเสนอมาเป็นลักษณะอย่างงี้ ซึ่ง เอ่อ ด้วยความที่เนาะ มันเป็นจุดพีกของ ของรายการโชว์ของ Chip and Dale Chip and Dale นี่ตอนเด็ก ๆ นี่ก็คือแบบ ไม่ได้แบบ เป็นคนไม่มีเพื่อนนะ เราก็แบบมาเจอกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ซี้กัน ปูกันมาทีนี้ แล้วก็พยายามจะไปฮอลลีวูดด้วยกัน ปากกัดกินถีบจนได้แบบ เฮ้ย มีคนให้โอกาส แล้วก็ได้ออกรายการ Chip and Dale เอ่อ Rescue Rangers ใช่ไหม
Ranger ใช่
ในรายการก็จะมีหนู ส มีหนูสาวด้วย
Chip
มีแมงวัน แล้วก็มี อืม นี่มันคือตัวอะไรวะ แจ็กเนี่ย
เออ แต่มันเป็น อันนี้ฉันไม่เคยสงสัย ฉันรู้ว่ามันคือ Chipmunk ใช่ไหม ในตัว Chip กับ Dale อะ ใช่ไหม ในเรื่องบอก
เออ มัน มัน คือ
คือตัวอะไรอะ
มันคือสิ่งมีชีวิตพันธุ์อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว <chuckles>
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้ทำการบ้านเรื่องนี้มาเลย
แจ็ค หนู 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 หนู
หนูใช่ไหม?
หนู หนูเหมือนกัน หนูเหมือนกัน ก็ ห้า ตัวเป็น เป็น Main หลักของ เอ่อ รายการทีวีนี้ แล้ว แต่ว่าเหตุการณ์ก็เริ่มขึ้นตรงที่ว่า Chip เนาะ ตัว Chip ก็เป็นคล้าย ๆ เป็น Main เป็น Main แล้วตัว ตัว Dale เป็นตัว Sub มากกว่า มัน มันอยู่ที่ว่าตัว Dale เนี่ย วันหนึ่งก็มีคนติดต่อมาให้ เฮ้ย ไปออกรายการตัวเองไหม มี ช แบบเป็น แสดงนำเลยนะ อย่างเงี้ย ปรากฏ Dale เลือกจะไปตรงนั้น ทำให้แบบผิดใจกับ Chip จนสุดท้ายก็คือ Dale ก็เหมือนว่า เฮ้ย แล้วฉันยังรับเล่น ล อันนี้อยู่ยังไม่ไปไหน แต่สุดท้ายคือพอต้นสังกัดรู้ก็ปลดรายการนี้ออก ก็รายการก็เจ๊ง แล้วก็กลายเป็นว่าวงแตก
ใช่ ผิดใจเพราะฉายเดี่ยว
จบข่าว
อืม
ใช่ จบข่าว ก็หลังจากนั้นชีวิตผันเลย Chip ก็กลายเป็นคนขายประกันเนาะ <chuckles>
ดู เรียล ไหม เรียล มากเลยอะ
โคตรเลียว <chuckles>
ดู เรียลอะ
ครับ
แบบรุ่งเรืองเป็นดารา แต่สุดท้ายแล้วดาราก็คืองานรับจ้างอย่างหนึ่งอะ ซึ่งมันอยู่ที่กระแสตัวคน ตัวนักแสดงอะ มันก็ดู อื้อฮือ นั่นแหละ เรียล ดี
<chuckles> ก็มาขายประกัน แล้วก็เดลก็กลายเป็นคล้าย ๆ เป็นดาราตกอับเนาะ ดาราตกอับที่แบบต้องไปงานอันเนี้ย แบบออก ออกงานหากินนู่นนี่นั่น ก็ชีวิตลำบาก ประเด็นก็คือเรื่องทั้งหมดก็คือตรงที่ว่าอยู่ ๆ วันหนึ่งก็ตัว ตัวแจ็กเนาะ ตัวแจ็กนี่เหมือนมีปัญหาว่าเขา เขาติด เหมือนเขาติดหนี้พวกมาเฟียไว้ เขาติดหนี้พวกมาเฟียไว้ ซึ่งเขาติดหนี้โดยเอาเงินไปทำอะไร เอาเงินไป ไปกินชีส
<chuckles>
ชีสอะไรครับ เป็น เป็นชีส ชีสเหม็นใช่ไหม
ชีสเน่าใช่ไหม มันเป็นชีสแบบ
ชีสเน่าหรือชีสเหม็น
มันเป็นชีส ชีสชื่อเดียว เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นชีสกลิ่นเหม็นหรือชีสอะไรเนี่ยแหละ มัน มันทำให้เขาแบบกินแล้วติดอะ ใช่ไหม มันเป็นชีสประเภทที่แบบ
ชีสที่กินแล้วติด
รู้
นี่คุ้น ๆ ไหมมันคืออะไรเนี่ย มันคุ้น ๆ ไหม <chuckles> นี่ให้เด็กดูเหรอเนี่ยเรื่องนี้ <chuckles>
มัน มันเป็น reference ที่แบบเรารู้สึกได้เลยว่าเขา คนน่าจะรู้นะว่ามัน
มันเป็น
reference อะไรอะ
มันยาบ้า
เออ
มัน มันติดยา
<chuckles>
มันโอ้โฮ
มัน มัน
มันไม่ต้องสื่อแล้ว มัน คือมันติดยา
<chuckles> มันติดชีส ไทยติดยา มันติดชีส มันเป็นชีส
โอเค มันติดชีสก็ชีส ชีสเป็นชีสเหม็นด้วยนะ
<chuckles>
กินแล้วติดด้วยนะประเด็น
ชีสเหม็น
<chuckles> แล้วโคตรแพงด้วยนะ
อืม
ขายแพงด้วยนะ <chuckles>
<chuckles> มันดูแบบ อื้อฮือ เด็กก็จะไม่เข้าใจหรอก ถ้าเด็กเล็กเขาก็จะดูว่า อืม ไปแหละ แต่เรา พวกเราจะเริ่มรู้ว่ามันมาจากอะไรในไอเดียของคนคิดอะ
ใช่ ทีนี้ก็มาอีกประเด็นที่ว่า แจ็กก็กลัวว่า เฮ้ย ฉันติดหนี้มาเฟียไว้ ทีนี้มาเฟียอะ เอ่อ มีการร่ำลือว่า ถ้า ถ้า ถ้าถูก ถ้า คล้าย ๆ ถ้าติดหนี้แล้วไม่จ่ายอะ ติดหนัก ๆ เข้าสุดท้ายอะมาเฟียจะมาลักพาตัว ลักพาตัวไปทำอะไร ในเรื่องใช้คำว่าไปทำเถื่อน ทำเถื่อนคืออะไร
อืม
ในเรื่องนี้นิยามทำเถื่อนคือ
<laughs>
จับไปปู้ย่ำปู้ยี ลบหน้าลบตา ดัด เอ่อ เขาเรียกอะไร ไป ไปทำหนังเถื่อนอะ ไปแบบ
เออ
ไปทำหนังเหมือน เหมือนหนังก๊อปเกรดบีอะ ที่เป็นแบบ ใช่ไหม แบบตอนที่
ใช่
Frozen ออก อย่างเงี้ย ก็จะมีแบบเจ้าหญิง เจ้าหญิงหิมะที่เป็นแบบตัว Polygon น่าเกลียด ๆ อะ อย่างงั้นน่ะ
ใช่ มันคือเหมือนกับ อือ มันคือหนังก๊อบที่แบบก๊อบ ก๊อบคอนเทนต์ ก๊อบคาแรกเตอร์มันไปดัดแปลงอะ เหมือนมัน มันคือเรื่องโลกความเป็นจริงของเราที่แบบอาจจะมาจากฝั่งพวกเรา ใช่ไหม ที่แบบเงี้ย แล้วมันก็ไม่น่าเชื่อมันเอามุกนี้มาล้ออะ
โอ้โฮ
<chuckles> ขำมาก
ไอ้ ไอ้คำไอ้คำที่ไปทำเถื่อนเนี่ย เอาจริงมันสื่ออย่างงี้มาก แล้วไอ้ตอนที่มันโดนไปปู้ย่ำปู้ยี มันเหมือนแบบมันโดนเอาไป ไปทำ ไปถ่ายหนังโป๊มากเลยอะ แบบ โอ้โฮ โคตรแบบ มันสื่ออย่างงั้นน่ะ เหมือนโดนมันไปถ่ายหนังโป๊อะ
มันมีฟีลลิง
<chuckles>
ใช่ มันมี feeling ที่แบบ โอ้โฮ มัน มัน dark มากเลยอะ รู้สึก โอ้โฮ แต่มันก็ที่บอกด้วยความที่มันแบบมันมีความตลก มีความ dark แล้วมันก็แบบมีความล้อในสิ่งที่มันเป็นอยู่จริงอะ คือพวกเราน่าจะเคยเห็นไอ้พวกแบบปกหนังที่แบบมันล้อ Lion King ล้อพวก Frozen อยู่แล้วอะ ใช่ไหม ที่มันเป็นอย่างงั้นน่ะ มัน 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 มันเคลือบหลาย หลาย feeling มากในการที่มันเอาไอเดียนี้มาใช้อะ
ใช่ไง คือไอ้นั่น ไอ้นั่นไม่เท่าไรไง แต่ แต่ประเด็นคือไอ้ตัวละครที่ถูก ถูกเอาไปอะ มันถูกบู้ย่ำบู้ยีในลักษณะที่ว่าแบบ มัน มัน มันเหมือนโดนล่วงละเมิดอะ มันแบบ
เข้าใจ
<chuckles> แล้วแบบ โอ้โฮ หนังโป๊ชัด ๆ เลย มันแบบโดน โดนเอาไปค้าบริการแบบ
เหมือนค้ามนุษย์อะ
โอ้โฮ
มันคือค้ามนุษย์นั่นแหละ ใช่ไหมถ้าฟีลลิงอะ
เออค้ามนุษย์เลยเออ
ค้ามนุษย์นั่นแหละ
<chuckles>
โอ้ คือแบบ มัน dark มากเลยนะครับเนี่ย มัน dark จริง ๆ เลย ก็ ถือว่า ถือว่า
นั่นน่ะ แบบโอ๊ย
เคลือบได้ อืม
ความ ครีเอต ของมัน ทีนี้ก็คือ
อืม
เฮ้ย แจ็กก็ เฮ้ย ช่วยหน่อยได้ไหม Chip and Dale เนี่ย ทีนี้ Dale ก็ติดต่อเพื่อนเก่า ทีนี้ Chip ก็ยังเคือง ๆ Dale อยู่ เพราะ Dale แบบ เฮ้ย นายไปเล่นหนังนะ อะไรเงี้ย แบบก็เหมือนแบบยังไม่สนิทใจกันเท่าไร ก็ไม่มีอะไรก็แบบ เฮ้ย ถ้ามีปัญหา ตอนนี้ยังไม่น่ามีอะไร มีปัญหาก็โทรเรียก ปรากฏว่าแจ็ควันถัดมาไม่รอด แจ็คก็โดน พาตัวไปแล้ว
โดนหิ้วไปแล้ว
นั่นก็เป็นปมเรื่องราวเนาะที่แบบ Chip and Dale ก็ต้องแบบกลับมาร่วมมือกันอีกครั้งเพื่อ เพื่อตามหาแจ็คไปช่วยแจ็คกลับมาให้ได้ หลังจากที่แบบเคยผิดใจกันมา ก็พวกเขาจะดีกันหรือไม่ จะเจอแจ็ค แจ็คหรือไม่ก็ไปติดตามกันได้นะครับ กับ Chip 'n Dale Rescue Rangers สองพันยี่สิบสอง ครับผม
ใน Disney Plus ครับผม
ครับผม Disney Plus Hotstar ใช่แล้ว ก็ถือเป็นหนังที่แบบ อันนี้เนาะ ที่เอาจริงๆนะ โอ้โฮ เขาถือว่าเขานำเสนอได้ดีในแง่ที่ว่าแบบมัน มัน film noir อะ มันแบบ มันไม่ใช่หนัง film noir ชัดๆ เหมือน เหมือนดู Blade Runner เหมือนดู Chinatown เลยแบบ
โอ้โฮ เด็ก ฟีลลิงได้อย่างงั้นเลยเหรอ
<chuckles>
โอ้โฮ
<laughs>
จริงอะ โอ้โฮ ถือว่าเป็นคนมีเซนส์ในเรื่องแบบอาจจะเป็นชอบ film noir แล้วเราเห็น มีแบบ ตรงนั้นชัด ชัดกว่า อาจจะชัดกว่าฉันก็ได้ เออ เออ แล้ว แต่ในตอนที่บิ๊กดูเนี่ย ต้อง อันนี้แบบไม่สปอยล์ คือมันจะมี Easter egg เยอะมากในหนังเรื่องเนี้ย อย่างที่ใครอาจจะได้ฟัง อ่า ช่องอื่น ๆ มา อย่างเงี้ย มิกเห็น Easter egg มิกรู้ เห็นอะไร รู้อะไรเยอะไหม ใช้คำนี้แล้วกัน มันเข้าใจมันเยอะไหมในสิ่งที่มันสร้าง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ รู้ว่าตัวละครนี้ รู้จักอะ ตัวละครดิสนีย์อะแหละ
เออ
ก็รู้จัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ มีของค่ายอื่นด้วยเยอะแยะไปหมดเลย ที่ไม่ใช่ดิสนีย์ด้วย
ใช่ ใช่ เขาพยายามไม่ให้ ให้เราแบบเหมือนกับกระตุ้นให้เราเห็นนู่นเห็นนี่แบบไอ้พวกฉากขับรถ ฉากผ่าน เงี้ย มันมีพวกนู่นพวกนี่อะ ที่บอกมาจาก เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ คือจากต่างค่ายแล้วกัน เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย ไอ้ตัวเนี้ยเคยเห็นในวัยเด็ก เงี้ย บางทีมันก็รู้จัก แล้วก็แบบเคยเห็นผ่านตา อะไรเงี้ย เยอะมาก ในเรื่องนี้
แล้วมีตัวหนึ่ง ขอ ขอตัวหนึ่งได้ไหม สปอยล์ตัวหนึ่งดีไหม หรือ หรือว่าแบบเราไม่เอ่ยเขาดีกว่า ให้ไปดูเอง
อา เอาฟีลลิงก่อน เอาตัวไหนอะ มันมีเยอะนะ <chuckles>
ไอ้ ตัว ไอ้ตัวสีฟ้าอะ ตัวเดียวเลยแบบ โอ้โฮ โคตร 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 โคตร
เออ เป็นไง
ต้องใช้คำว่าแบบ เฮ้ย เหมือน เหมือนแบบโคตรสะอิดสะเอียนอะ ใช้คำนี้อะ สะอิดสะเอียนกับมันมากทุกครั้งที่มันออกฉากอะแบบมัน มัน โอ้โฮ ยิ่งมันแบบทำ close up ไปตรงนั้นของมันนี่แบบ โอ้โฮ ทำไมทำกับกูอย่างงี้ เหมือนดูไอ้นี่เลยอะ เออ สัตว์จริงเลย เหมือนดู The Boys อะ ที่แบบโดนฉากมันอย่างงั้นน่ะ
<chuckles>
<chuckles> เหมือนดู The Boys ไอ้ซีรีส์
โอ้มัน
The Boys เลยแบบ แล้ว
และ
เห็นฉากมิตรฐานอย่างงั้นน่ะ มันแบบ มันความรู้สึกเดียวกันเลย
โอ้โฮ บอกแบบ
<chuckles>
เขาล้อได้ถูกจุดมากเลยนะกับไอ้ตัวเนี้ย แบบ เออ ยิ่งพูดยิ่งรู้สึก เออ รู้สึกคันคอ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย <chuckles> แล้วมันที่บอก
มันวิตถารจริง ๆ มัน มัน มันรู้สึก มัน มันเห็นแล้วมันแบบมันขยะแขยง มันแบบขนลุกอะ มัน เออ <chuckles> กูไปดูอะไรเนี่ย เหมือนดูแบบ เหมือนดูแบบ เอ อ่า คลิปที่แบบดูแล้วขนลุกอย่างงั้นน่ะ พูดแล้วยังขนลุกเลยเนี่ย <chuckles>
<chuckles> แล้วเล่น แล้วไม่ได้รอบเดียวด้วยบอกเลย สีฟ้าเหรอ โดเรม่อนแหละ น่าจะโดเรม่อน บอกแค่นี้ <chuckles> อาจจะโดเรม่อนก็ได้นะ
โอ้โฮ ขอเตือน เห็นตัวสีฟ้ารู้เลย โดน มึงโดน <chuckles>
อุ๊ย อย่างเซอร์ไพรส์เลยอะตอนออกมาแบบ โอ้โฮ ไอ้นี่ว่ะ มาว่ะ
หนัง Indie มากเลยนะ ที่แบบเอา ไม่รู้ คิดอะไรอยู่ เอาพี่เขามา <chuckles> แล้วแบบ
เออ
ไอ้ตัวนี้นะมันแบบเหมือน เหมือนจริง ๆ เหมือน The Deep ใน The Boys มากเลย <chuckles>
คือ ต ส่วนตัวแล้วรู้สึกไอ้ The Deep มัน มัน ร เราว่าสยองขวัญมากกว่าใน ใน ใน ในความรู้สึก เออ
อุ๊ย นี่ก็สยอง ไอ้นี่แบบขนลุกเลยเนี่ย พูดถึงอะ <chuckles>
<chuckles> โอเค มี close up ด้วย เออ แล้วก็ไอ้ ไอ้ส่วน จริง ๆ ตัวละครหลักที่เห็นแหละ มันจะเป็นพวก จะเป็น Chip กับ Dale เขาเยอะ ส่วนใหญ่พวกนักแสดงอื่น ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้รู้จักกันนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็น ที่เป็นคนแสดงก็ไม่
อ่า จะเป็นดาราไม่ ไม่ใช่ Big name เนาะ ก็มันก็จะมีตำรวจผิวสีคนหนึ่งนะ
อืมครับ
ที่เป็นตำรวจสาวที่คอยช่วย Chip and Dale อีกตัวละครหนึ่งที่เป็น ที่เป็น Main ฝั่งคนนะ มันก็จะมีแค่นั้นเอง แต่ตัวละครส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ตัวการ์ตูนเสียส่วนใหญ่
ใช่ ด้วยความที่เหวออะ
ใช่ไหม
ตอนแรกเห็นมี ทู ดี กับ ทรี ดี อะ จะบอกให้ว่ามันมีมากกว่าที่ มันมีมาหมดเลยอะ รู้สึกว่า เฮ้ย มันเอาเทคนิคนี้มาใส่ให้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ แล้วมันก็จัดเฟรมจัดอะไรมาให้แบบมันดูแนบเนียนว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกจริง ๆ อะ ฉันก็ เออ แอบเซอร์ไพรส์นิดหนึ่ง
แล้วก็สำคัญเลยที่ ที่เรายังไม่ได้บอก ก็คือทำไม Chip มันเป็น ทู ดี ทำไม Dale เป็น ทู ดี นี่ ไปหาคำตอบกันได้นะครับในเรื่อง เรา เราจะไม่สปอยล์เนาะ
ใช่ มัน มันก็เป็น
แต่แต่ แต่ชอบความล้ำของมันเนี่ย
อีกหนึ่ง
ที่มัน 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 <chuckles> ที่มันก็ยังอุตส่าห์ <chuckles> เหตุผลที่มันรองรับอะ มันดูตลกดี <chuckles>
ถึงบอกหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นหนังที่แบบ มัน มันฉีกไปจากสิ่งที่เราคิดว่าดิสนีย์จะทำอะ รู้สึกแบบ เฮ้ย มัน มันใช้ได้นะ ใน ในความพอดีอะ ไม่ได้มากเกิน แล้วก็ ด้วยเทคนิคภาพด้วย
อ๋อ
เทคนิคภาพนี่คือชอบอยู่แล้ว นี่เห็นว่ามันรวมทุกอย่างมาอยู่ในโลกประจำ ชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย แล้วก็ความล้อ ความล้อที่มีความ dark อะ อะไรอย่างเงี้ย มันถือว่าประทับใจส่วนตัวมากเลยกับหนังเรื่องนี้นะ
คือเขาเป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วไง ตอนนี้ก็คือเขา เขาจะกวาดให้หมด กวาด กวาดฐานคนดูทุกแบบที่ แต่ ที่แต่ก่อนเขาจะโฟกัสที่กระแสหลัก เขาก็จะมี ตอนนี้เขามีช่องทางของเขา เขาก็จะเอาให้หมด กวาดเอาพวกคุณมาให้หมด มา มาเป็น มาเป็น
เป็นพวกเขา
อ่า เขาเรียกอะไร เป็นสาวกเขาใช่
เป็นสาวก เป็นสาวก
เป็นสาวกเขา <chuckles>
เออ เนี่ยแหละ ส่วนตัวก็จะประมาณเนี้ย มันจะมีความประทับใจ มันเป็นหนังที่ดู ดูแบบ ถือว่าหนังตลกดูสบายไหม ก็ต้องโตหน่อย แล้วก็ด้วยความที่มันดูแล้วมันมี Easter egg เยอะ มันทำให้เราคิดถึงหลาย ๆ อย่างใน ในตอนเด็ก ๆ แล้วมันเป็นแบบยุคนั้นน่ะ แล้วก็สุดท้ายนี่คือส่วนตัวที่โตมาที่ประทับใจที่สุดอะ ตัวสุดท้ายที่โผล่มาในเรื่องเนี้ย ที่มันโผล่มาแวบหนึ่งอะ ก่อนที่มันจะปิดม่านลงเป็นแบบเป็นวงปีบลงมา คือฉันโตมากับตัวนั้นเลยนะเว้ย ฉันโตมากับไอ้ตัวนั้นเลยอะ คือเป็นตัวที่ฉันชอบมาก ๆ ตอนเด็ก แล้วก็เล่นเกมบอย เกมของมันอะ ถือว่า เออ ได้เห็นมันในหนังโรงนี่ก็ถือว่ารู้สึกดีเหมือนกัน รู้สึกแบบ เออ มัน มันคิดถึงไอ้ตัวนั้นอะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย เป็นหนังที่ทำให้เราคิดถึงอะไรหลาย ๆ อย่างใน
Nostalgia มีความ Nostalgia ด้วยอันนี้
ใช่
สารที่ไม่ เอ่อ สารหลักเลยลืมบอก มันคือหนัง Nostalgia มาก ๆ เป็นตัวละคร มันต้องมีคนมีอายุนิดหนึ่งอะ ดู ดูแล้วถึงจะรู้เรื่อง เป็นหนัง Nostalgia เต็ม ๆ เลย ให้เรารำลึกแบบอดีต ใช่
อืม วัยเด็กของพวกเรา ซึ่งพวกรุ่นพ่อรุ่นแม่เราถ้าได้ดูก็น่าจะเก็ตกว่าเราอะ
<coughs> อืม
เพราะมัน มัน มุกมันบางทีมันแบบ มันก่อน ก่อนพวกเราเกิดด้วยอะ ใน ในหลาย ๆ อย่าง ประมาณนี้
<coughs> ใช่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Chip 'n Dale Rescue Rangers นะครับผม ผมจะแบบ ผมจะแวบๆ สักแบบวินาทีหนึ่งได้ไหม ให้ ให้เห็นตัวสีฟ้าว่า ว่าเขาหน้าตาเป็นไงแบบวิเดียวอย่างเงี้ย ดีไหม?
<chuckles> จริง ๆ คนน่าจะรู้แล้วล่ะ ถ้าดูคลิปพวกเราเขาน่าจะดูบ้างแล้วล่ะ ได้ ๆ ๆ อะ ลองดู
วิ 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 วิหนึ่งนะ วิหนึ่งนะ ห้า เอาเลยนะ
ไปเถอะ ปิดเถอะไปพอแล้ว
พอ พอแล้ว โอเค
<laughs>
ไปแล้ว
หมั่นไส้ไอ้ตัวที่ฟ้าจริง
<chuckles>
ๆ เลย เออ
โอเค โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผม ก็คิดเห็นอย่างไรก็ติชมกันได้นะครับโย อยากให้พวกเราทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไปได้นะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ